เกี่ยวกับลูกค้า complain มาก็คือในส่วนของบริษัทคาเมกิว ผมจะมาพูดสองส่วนนะครับ ในส่วนของเอกสารแล้วก็การรอรับเอกสารที่หน้างานนะครับ คือมันจะมีปัญหาที่ว่าเราเอาเอกสารมาผิด แล้วก็ไม่มีลายเซ็นของเราแล้วก็ของปลายทาง แล้วก็เอากลับมาผิดนะครับ สลับกันระหว่างบัญชีกับลูกค้า วันนี้เราจะมารู้กัน แล้วก็ในส่วนของการไปนั่งรอเอกสารว่าควรจะรอที่จุดไหนที่ที่น่าจะเหมาะสมที่สุดไปดูกันเลยครับ ครับในอันนี้ในส่วนของเอกสารก็คือเมื่อเราเข้าไป เราก็ต้องไปรับใบคำสั่งปฏิบัติงานตรงนี้นะครับ ทางลูกค้าจะกรอกชื่อทะเบียนของเราไว้ สถานที่ส่งพร้อมน้ำหนักสินค้า ในส่วนในส่วนที่ในส่วนที่สองเป็นใบบันทึกบรรจุภัณฑ์มีสองซีก ซีกซ้ายกับซีกขวา ซีกซ้ายก็คือนำของออกจากบริษัท ซีกขวาก็คือเอาของกลับมาคืนที่บริษัท ในการเอาของกลับมาคืนก็ต้องเอามาคืนพร้อมกับเอกสารแล้วก็ของที่เอามาคืนด้วยนะครับ ให้ลูกค้าเซ็นกำกับทั้งสองฝั่ง ครับพนักงานขับรถเซ็นให้ครบ ตรวจดูให้ครบถ้วนครับ ส่วนที่สาม เป็นใบดีโอหรือใบส่งของของลูกค้า ลูกค้าเน้นมาเน้นลายเซ็นผู้ส่งของและลายเซ็นของลูกค้า ตรงนี้นะครับ นี่นะ เน้นนะครับ ทุกช่องต้องมีลายเซ็นให้ครบถ้วนตรวจดูให้ดี ถ้าไม่มีลายเซ็นลูกค้าวางบิลไม่ได้สุดท้ายไม่จ่ายค่าเที่ยวในเที่ยวนั้นๆของเรานะครับ ทั้งหมดห้าใบสองใบแรก ให้ลูกค้าที่ปลายทางไปสามใบหลังที่เหลือเอากลับมาคืน ย้ำอีกครั้งนะครับ ห้าใบสองใบแรก ให้ลูกค้าปลายทาง สามใบหลัง เอากลับมา สังเกตมุมขวามือจะมีบอกไว้ว่าในส่วนของลูกค้า และในส่วนของบัญชี ย้ำนะครับ ห้าใบ หนึ่งชุดมีห้าใบ สองใบให้ลูกค้าปลายทางสามใบเอากลับคืนมา เน้นลายเซ็น ลายเซ็นลายเซ็น มุมขวาด้านล่างจะมีระบุไว้ว่าของลูกค้าและของบัญชี เสร็จแล้ว ถ้ายังไม่ได้เอกสารให้เอารถไปจอดไว้รอที่หลัง หลังคลังเฟสห้า ตรงนี้นะครับ แล้วมานั่งรอเอกสารตรงจุดที่เขาเตรียมไว้ให้ ห้ามไปนั่งรอแบบนี้ ไม่เอานะครับ ห้ามไปนั่งรอตรงจุดนี้เป็นเด็ดขาดมันดูไม่เหมาะสมและอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัย สำหรับผมก็มีเรื่องที่จะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ